ถ้าคุณเกิดมาในโลกที่ใครๆเรียกคุณผิด คุณอาจเลือกกล้าพูด หรือจะเงียบเพื่ออยู่รอด แต่กับบางคนไม่มีคำตอบนั้นให้เลือกค่ะ เมื่อชายข้ามเพศคนหนึ่งที่ยอมจะบอกใครๆว่า นี่คือฉัน แต่กลับไม่ได้มีสิทธิ์ใช้ชีวิตแบบที่ใจต้องการได้อีกต่อไป นี่คือเรื่องจริงของ Brandon Teena ผู้ชายข้ามเพศที่ถูกพรากชีวิตเพียงเพราะเขากล้าเป็นตัวเอง และเรื่องของเขากลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสังคม สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่อง OTP BeHappy ค่ะ และนี่คือรายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวจริง เหตุการณ์จริงที่น่าสนใจ ที่เปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ จนถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ละครซีรีส์ ให้เราได้เห็นกันผ่านหน้าจอไปแล้วนั้น มาร่วมรับรู้ร่วมซึมซับเหตุการณ์จริงที่เป็นแรงบันดาลใจนั้นไปพร้อมกันกับเราในเรื่องจริงลงจอ Brandon Teena เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รัฐเนบราสกา ประเทศสหรัฐอเมริกา โจแอนผู้เป็นแม่ตั้งชื่อให้เธอว่า Teena Brandon ดังนั้นการเล่าเรื่องในคลิปนี้ ก็จะขอเรียกแบรนดอนตามชื่อสุดท้ายที่เธอได้เลือกเองนะคะ แบรนดอนมีพี่สาวที่ห่างกัน สาม ปี ชื่อแทมมี่ โดยพวกเธอได้รับการเลี้ยงดูจากฝั่งแม่และอาศัยอยู่กับยายในลินคอล์น เพราะแพทริกพ่อของพวกเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เมืองแลนคาสเตอร์ แปด เดือนก่อนที่แบรนดอนจะเกิด แม้แบรนดอนเกิดมาในเพศสภาพหญิง แต่เธอก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเลยค่ะ เธอรู้มาตลอดว่าเธอไม่ชอบใส่ชุดกระโปรง เธอชอบตัดผมสั้นใส่เสื้อยืดรองเท้าผ้าใบ เมื่อแบรนดอนอายุได้สามขวบ และแทมมี่อายุได้หกขวบ ครอบครัวของเธอได้ย้ายไปอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองลินคอล์น ซึ่งที่อยู่ใหม่ของพวกเธอนั้นมีชื่อว่า Pine Acre Mobile Home Park โดยแม่ของเธอได้ทำงานเป็นเสมียนในร้านค้าปลีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แบรนดอนและพี่สาวของเธอ ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยลุงของพวกเธอตั้งแต่เด็กเป็นเวลาหลายปี ช่วงนั้น แบรนดอนได้เข้าศึกษาในโรงเรียนประถมที่มีชื่อว่า Saint Mary Elementary School หลังจากจบการศึกษาระดับประถม เธอก็ได้เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนมัธยมที่ชื่อว่า Lincoln Northeast High School ที่เป็นโรงเรียนในระบบรัฐ ซึ่งก็ต้องบอกว่าชีวิตในวัยเรียนของเธอนั้นไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ค่ะ เพราะด้วยความที่ตัวแบรนดอนเองต้องการที่จะเป็นผู้ชาย แต่โรงเรียนที่เธอเข้าศึกษานั้นเป็นโรงเรียนทางศาสนา ทำให้มีกฎที่เข้มงวด อาทิเช่น เรื่องการแต่งกาย อีกทั้งยังมีคำสอนตามหลักของศาสนา เช่นไม่สนับสนุนให้คนรักเพศเดียวกัน หรือเปลี่ยนแปลงเพศของตนเอง ทำให้แบรนดอนมีปัญหากับช่วงชีวิตในวัยเรียนของเธอมาโดยตลอด และในด้านแม่ของแบรนดอน เธอเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องเพศสภาพของแบรนดอนนัก โดยเธอมักจะต่อว่าลูกสาวของเธออยู่เป็นประจำ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แบรนดอนอายุได้ สิบแปด ปี เธอเริ่มแต่งตัวเป็นผู้ชายและออกเดทกับผู้หญิง โดยในช่วงนั้น แบรนดอนก็ได้ทำงานเป็นเด็กปั๊มเพื่อที่จะเก็บเงินไปใช้ชีวิตกับแฟนสาว แต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็แยกทางกัน เพราะแม่ของเธอไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ในปีสุดท้ายของการศึกษาระดับมัธยมปลายของแบรนดอน แบรนดอนก็ได้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนเนื่องจากมีปัญหากับทางโรงเรียนอย่างหนัก หลังจากที่เธอถูกไล่ออก เธอจึงไปสมัครเป็นทหาร แต่ถูกทางการจับได้ว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิง เธอจึงไม่ได้เป็นทหารแบบที่ตั้งใจไว้ และหันกลับมาทำงานเป็นเด็กปั๊มเช่นเดิม เธอเริ่มออกเดทกับผู้หญิงมากหน้าหลายตา แต่การที่แบรนดอนเองนั้นทำงานเป็นเด็กปั๊ม ทำให้เธอเองก็ไม่ได้มีรายได้มีเงินมากพอ ที่จะมาดูแล support สาวๆที่เธอคบหาอยู่ เธอจึงเลือกผันตัวเองมาเป็นหัวขโมย ขโมยเงิน คอยลักเล็กขโมยน้อย จนรวมไปถึงการปลอมแปลงเอกสาร แบรนดอนใช้ชีวิตแบบนี้มาสักพัก จนคนรอบตัวเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของเธอ รวมถึงถูกคนในครอบครัวกดดันเรื่องเพศสภาพของเธออยู่ตลอดเวลา ในที่สุด เธอก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า Major Depressive Disorder หรือ เอ็ม ดี ดี และเธอก็ได้ถูกส่งตัวไปบำบัดที่ศูนย์ที่มีชื่อว่า Mental Health Crisis Center of Lancaster County หรือเรียกทั่วไปว่า Lancaster County Crisis Center ในเดือนมกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยผลการประเมินสุขภาพจิตของแบรนดอนพบว่า มีความเครียดจากความทุกข์ทรมานเรื่องเพศสภาพในขั้นวิกฤต และตัวเธอก็เคยพยายามที่จะจบชีวิตตัวเอง ทำให้ต้องถูกบำบัดทางจิตชั่วคราวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หลังจากการบำบัดสภาพจิตของเธอก็ดีขึ้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แบรนดอนก็ได้ตัดสินใจที่จะย้ายออกจากครอบครัวของเธออีกครั้ง เพราะเธออยากที่จะได้ใช้ชีวิตแบบผู้ชายเต็มตัว รอบนี้เธอได้ย้ายออกไปอยู่ที่เมืองฟอลซิตี้ ริชาร์ดสันคันทรี รัฐเนบราสกา และเธอก็ได้เปลี่ยนชื่อของเธอเป็น แบรนดอน นามสกุล ทีน่า สลับชื่อกับนามสกุลค่ะ เพื่อให้ดูเหมือนผู้ชายมากขึ้น เวลาผ่านไปได้ไม่นาน แบรนดอน ก็สามารถปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ได้อย่างรวดเร็ว โดยที่เมืองแห่งนี้ แบรนดอน ได้มีแฟนคนใหม่ชื่อว่า ลิซ่า แลมเบิร์ต แต่ทั้งคู่ก็อยู่กันได้ไม่นานค่ะ หลังจากเลิกรากับลิซ่า แลมเบิร์ต แบรนดอนก็มีแฟนใหม่ที่ชื่อว่าลาน่า ทิสเดล แล้วก็ยังได้มีเพื่อนผู้ชายเพิ่มอีกสามคนคือ จอห์น แอลลอตเตอร์ ซึ่งจอห์นเคยแอบชอบลาน่ามาก่อน โทมัส ทอม นิลเซน และฟิลิป ดีวาย โดยจอห์นและโทมัสเคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อนด้วยค่ะ หลังจากแบรนดอนใช้ชีวิตกับลาน่าได้ไม่นาน แบรนดอนก็ประสบปัญหาทางด้านการเงินอีกครั้ง แบรนดอนจึงกลับไปใช้วิธีลักเล็กขโมยน้อย และปลอมแปลงเอกสารอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอถูกจับได้ ถูกส่งตัวไปดำเนินคดี และตัดสินจำคุกในที่สุด แต่หลังจากติดคุกได้ไม่นาน แฟนสาวของเธอลาน่าก็ได้ไปช่วยประกันตัวเธอออกมา ทำให้ลาน่านั้นรู้ว่าที่จริงแล้วแบรนดอนเป็นผู้หญิง เพราะเธอถูกขังอยู่ในแดนนักโทษหญิง อีกทั้งในการที่เธอติดคุกครั้งนี้ ได้เปิดเผยชื่อเกิด รวมถึงเปิดเผยเพศสภาพที่แท้จริงของเธออีกด้วย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแบรนดอนกับลาน่า และเพื่อนๆของเธอเลวร้ายลงอย่างมาก โดยต่อมาลาน่าก็ได้ขอยุติความสัมพันธ์กับแบรนดอน ในคืนคริสต์มาสอีฟปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จอห์นและโทมัสได้จัดงานปาร์ตี้ขึ้นที่บ้าน โดยไม่ลืมที่จะชวนแบรนดอนและลาน่ามาร่วมงานนี้ด้วย ในปาร์ตี้นั้น จอห์นและโทมัสได้บังคับให้แบรนดอนถอดเสื้อออก และพูดดูถูกล้อเลียนเธอต่างๆนานา หลังจากนั้น จอห์นและทอมก็ได้สั่งให้ลาน่ากลับออกไปก่อน และได้ลงมือทำร้ายร่างกายของแบรนดอนด้วยความโกรธแค้น ที่เธอนั้นหลอกพวกเขา และความเกลียดชังในเพศสภาพของเธอ โดยเฉพาะจอห์นซึ่งเคยแอบชอบลาน่ามาก่อน ยิ่งสะสมความไม่พอใจนั้นเป็นทุน จากจุดนั้นจอห์นและทอมได้ลงมือย่ำยีข่มขืนเธอในรถของพวกเขา หลังจากเหตุการณ์นี้แบรนดอนก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ และได้รับการสอบปากคำโดยนายอำเภอชื่อชาลส์ลัก
Your pants down and you're a female that he didn't stick his hand in you. Or his finger in you. Can't believe he didn't. Have what happened?
แต่ด้วยเพศสภาพของเธอทำให้ทางนายอำเภอสอบปากคำแบรนดอนแบบขอไปที เนื่องจากเขาไม่ชอบคนที่มีลักษณะแบบแบรนดอน รวมถึงคำถามที่ใช้ในการสอบปากคำนั้น ออกไปทางเหยียดเพศสภาพของเธอมากกว่า มีบางประโยคที่ถามว่า ทำไมถึงแต่งเป็นผู้ชายล่ะ แทนที่จะถามว่า ใครเป็นคนทำ ทำให้แบรนดอนไม่พอใจอย่างมาก สุดท้ายการสอบปากคำก็ไม่คืบหน้า และคดีครั้งนี้ก็จบลงที่ว่า ขาดหลักฐานที่จะเอาผิดทั้งจอห์นและทอมต่อมาไม่กี่วัน ซึ่งคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เวลาประมาณตีหนึ่ง จอห์นและทอมที่ได้รู้ว่าแบรนดอนเข้าแจ้งความกับตำรวจ พวกเขาโมโหมากค่ะ พวกเขาจึงออกตามล่าแบรนดอน จนกระทั่งไปเจอแบรนดอนที่บ้านของลิซ่า ซึ่งในเวลานั้นยังมีลูกของลิซ่าในวัยแปดเดือน และฟิลิปที่มาค้างคืนที่บ้านของลิซ่า จอห์นและทอมได้ลงมือสังหารทั้งสามคน นั่นก็คือแบรนดอน ลิซ่า และฟิลิป โดยไว้ชีวิตแค่ทารกน้อยวัยแปดเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นจอห์นและทอมก็ทิ้งอาวุธลงแม่น้ำและหลบหนีออกไป ทั้งสามร่างที่ไร้ลมหายใจ ถูกพบในช่วงเช้าของวันนั้น โดยแม่ของลิซ่าเป็นผู้มาเห็นเป็นคนแรก จากนั้นก็เป็นตำรวจที่มาถึงที่เกิดเหตุ ได้พบกับทั้งสามร่าง ซึ่งถูกสังหารด้วยอาวุธปืน แต่ร่างของแบรนดอน มีทั้งรอยกระสุนปืน และรอยแทงของมีดจำนวนนับไม่ถ้วน จากนั้นตำรวจจึงออกตามล่าสองฆาตกร และได้เจอหลักฐานเป็นอาวุธมีด ปืน และถุงมือที่อยู่ในแม่น้ำที่ยังคงเป็นน้ำแข็ง โดยมีดที่ตำรวจพบสลักชื่อของจอห์นไว้ด้วย ทำให้ผู้หลบหนีทั้งสองคนถูกตามจับได้อย่างรวดเร็ว โดยต่อมาศาลได้ตัดสินโทษประหารชีวิตสำหรับจอห์นในข้อหาข่มขืนและฆาตกรรม และตัดสินโทษติดคุกตลอดชีวิตสำหรับทอม ในข้อหาข่มขืนและสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรม ต่อมาโจแอนผู้เป็นแม่ทำการยื่นฟ้องนายอำเภอชาลส์ที่ไม่พยายามที่จะสืบสวนและรับฟังเพื่อปกป้องชีวิตลูกสาวของเธอ พร้อมทั้งเหยียดเพศเธอด้วย ส่งผลทำให้เธอถูกฆ่าในวันนั้น โจแอนผู้เป็นแม่ชนะคดีได้เงินชดเชยไป แปดหมื่น เหรียญสหรัฐ และชาลส์นายอำเภอก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอันมากต่อทัศนคติในเชิงลบที่มีต่อแบรนดอน ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเผลอหลุดปากใช้สรรพนามแทนแบรนดอนว่ามัน แบรนดอนถูกฝังลงในสุสานลินคอล์น เนบราสกา เธอจากไปตอนอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเองค่ะ ภายหลังเหตุการณ์เสียชีวิตของแบรนดอนทีน่าถูกเผยแพร่ออกไปยังสาธารณะ ก็ทำให้ทางสหรัฐออกมารณรงค์เรื่องความหลากหลายทางเพศ รวมถึงให้สิทธิเสรีภาพของคนกลุ่มเพศทางเลือกมากขึ้น มีการพูดถึง hate crime หรืออาชญากรรมจากความเกลียดชัง ชีวิตเขาอาจสั้นค่ะ แต่กลายเป็นเสียงให้กับคนข้ามเพศหลายล้านคนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรื่องราวของแบรนดอนก็ถูกนำมาเสนอผ่านภาพยนตร์เรื่อง Boys Don't Cry โดยผู้กำกับ คิมเบอร์ลี่ เพิร์ส ร่วมกับแอนดี้ เบเนน นำแสดงโดย ฮิลลารี สแวง ซึ่งรับบทเป็นแบรนดอน เรื่องนี้เธอคว้ารางวัลออสการ์จากบทนี้ค่ะ หลังจากออกฉายภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำรายได้มากถึง สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้างประมาณ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองค่ะ และยังกวาดรางวัลไปได้กว่า ห้าสิบ รายการ ถือว่าเป็นภาพยนตร์กระแสหลักเรื่องแรกที่ได้หยิบยกประเด็นของกลุ่มคนเพศทางเลือก มานำเสนอให้สังคมอเมริกาในช่วงนั้นได้รู้จัก ลองไปหาดูเรื่อง Boys Don't Cry นะคะ หนังไม่ได้เล่าแค่การตายของแบรนดอน แต่มันเล่าความฝันของคนธรรมดา ที่แค่ขอให้โลกยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น หนังที่ไม่ได้สร้างจากจินตนาการ แต่มาจากชีวิตจริงของคนที่เคยมีอยู่ และถูกพรากไป วันนี้เราอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบกันค่ะ แต่เรื่องของแบรนดอนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเครื่องเตือนใจว่า สิทธิในการเป็นตัวเอง ไม่ควรต้องแลกด้วยชีวิต ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เราได้นำมาใช้ประกอบการเล่าในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือภาพประกอบต่างๆ และหากสิ่งที่ถ่ายทอดหรือเล่าไปนั้นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สามารถแชร์หรือคอมเมนต์กันมาได้ เผื่อใครมีข้อมูลแลกเปลี่ยนหรืออัปเดตให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้น ก็ยินดีเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาฟังคลิปเรานะคะจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้นะคะ บ๊ายบาย